สวัสดีครับผม มายินดีต้อนรับสู่อาณาจักรของผม <laughs> เยอะใหญ่เลย ตอนนี้เราก็เอาดินคูหนองนี้ออกจนหมดเกลี้ยงเลยนะครับผม คูสระนี้ได้ระดับแล้วนะครับ หมดแล้ว ดินตรงนี้หมดแล้ว ดูครับ มองไปรอบๆ งานเราขนาดไหนแล้ว ตอนนี้แมคโครกำลังคุยกันอยู่ กำลังคุยกันอยู่ว่า จะทำจั่งใด <laughs> เพราะว่าดินที่เหวี่ยงขึ้นมาตรงนี้เยอะมากครับ จากนู่นน่ะ จากร่มเสียแต้มมา มันเยอะเกิน ก็ตักออกไปแล้ว ตั้งแต่เช้าครับ เราก็ตักดินออกไปหมดแล้วนี่ ตอนนี้ก็ถือว่าได้ระดับแล้วนะครับนี่ อุ้ย ก็เหลือให้แมคโครเคลียร์ให้ดูงามตา สงสัยเราจะได้ลงเล่นขี้ตมกันแล้วครับพี่น้อง สระที่เราเปิดน้ำไว้ก็แห้งแล้วครับผม แห้งเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้อาจารย์ก๊อฟกับอาจารย์ออสก็นู่น โอ้ ลมแรงจังเลย อาจารย์ก๊อฟไม่ขุดตอออกก่อนนะ เดินเหยียบมาเลยนะ เดี๋ยวเรามาถามอาจารย์ก๊อฟว่าเราจะไปยังไงต่อ ไม่ขุดตอออกเลยวะนั่นนะ แห้งยางมาเลยวะ ตึบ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  ไปตรงไหน จิกราโจ ฮะ อ๋อ หกล้อจอดก่อนบ่ เออ เดี๋ยวจะเป็นงานแมคโครแล้วต่อไป อ่ะ เดี๋ยวเราต้องออกก่อนครับ กลับไปคืนให้หมด กลับไปคืนให้หมด <laughs> อาจารย์ก๊อฟจะเดินแต่งขอบก่อนครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอารถไปจอดนะครับ เดี๋ยวให้เป็นงานแมคโครไปก่อนนะ ให้เป็นงานแมคโครก่อน ตอนนี้ก็ซุกร่มใครของใครของเผือก <laughs> ซุกร่มใครร่มเผือกก่อนนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราไปหาร่มซุกกันก่อน ไม่ซุกไม่ได้หรอก อากาศร้อน เราจะลงไปในทุ่งนานี้เลย จะลงไปตรงนี้แหละ แล้วเราก็จะกลับไปดูแมคโครทำงานกัน <laughs> เราจะลงไปตรงนี้เลยครับผม ว่าข้างล่างมันมีร่มอยู่นะจ๊ะ แต่มันจะขรุขระหน่อยครับผม เพราะว่าเมื่อเช้าพวกไอ้สายหลอนมันพากันไถอะไรไม่รู้ <laughs> โอ้ยโอ้ย แม่โดนเรียกกลับคืนครับ อาจารย์ก๊อฟก็จะตักใส่รถดัมไปด้วย แล้วก็ทำสโลปไปด้วย อาจจะช้าหน่อยครับ เพราะว่าแมคโครต้องแต่งขอบมาด้วยนะ นะพี่น้องนะ อาจจะขลุกขลักหน่อยครับผม เดี๋ยวจะพาลงไปดูหน้างานหน่อยครับ มา ดูกันหน่อยสิ อาจารย์ออสแต่งขอบฝั่งนู้นครับ โอ้ ฝั่งนี้เริ่มแล้วครับ เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อ๋อ <laughs> เหล็กสจวต โอ้ แหนบก็ยังโค้งเลย ดูอาจารย์ก๊อฟแต่งขอบหน่อย จะตักให้ผมไหมเนี่ย นี่ทำยังไง อ๋อ อาจารย์ก๊อฟจะตัดมุมสโลป ตัดขอบ ตัดเหลี่ยม ตัดอะไรก็ไม่รู้ ตัดมุมออกแล้วก็ตักใส่รถไปด้วยหรือเปล่า ดูครับ สระฝั่งนี้ก็แห้งแล้วนะเนี่ย สระฝั่งนี้ที่เราเปิดน้ำมาเมื่อวานแห้งแล้วครับผม แต่ที่จริงเถ้าแก่บอกว่ายังไม่อยากให้เปิด เพราะว่าต้องรอถ่ายรูปถ่ายอะไร แต่น่าจะไม่มีปัญหาหรอกมั้ง เพราะฝั่งนี้มัน อันนี้มันเกินระดับแล้วเนี่ย อันนี้มันลึกเกินฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้เป็นระดับมาตรฐานที่เขาได้ แต่น่าจะระดับ น่าจะไม่มีปัญหาครับ แล้วก็วัดระดับนี้มันก็น่าจะเดินลงเอาไม้มีดทิ่มทิ่มทิ่มวัดส่องกล้องละมั้ง ผมก็เดาเดาไปช่างสั้นละ อาจารย์ออสทำข้างนู้นแล้ว ตักใส่รถเลยบ่ โอเคครับ ไป เดี๋ยวเราถอยรถไป อู้ ดูอะ โอ้ จะตัดขอบออกเพราะว่าจะทำสโลปครับ โอ้ ถ้าตัดขอบสโลปนี้ไปก็ ถ้าตัดขอบสโลปนี้ไปก็เท่ากับนี่ครับ สโลปไปถึงนู่นเลยนะ ก็เหลือแต่ฝั่งนู้น เหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะ ผมว่างั้นอ่ะ วันนี้อาจารย์ก๊อฟก็น่าจะตัดสโลปไปถึงนู่น ถึงนู่นแล้วก็ น่าจะได้ลงขี้ตมไวๆ นี่ครับ งานเหลือไม่เยอะแล้ว ฝั่งนู้นก็สโลปมาหมดแล้ว อาจจะต้องสโลปใหม่นะ แต่ก็ถือว่าเหลือไม่เยอะครับ อาจารย์ก๊อฟล้วงสุดแขนเลยครับ ตัดขอบแล้วครับ งานเหลือไม่เยอะแล้วเนาะ งานอาจจะเหลือไม่เยอะแล้วครับผม โอ้ สุดแขนนี่ถึงพื้นเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ มากทีนี่ก็ถือว่ายาวเหมือนกันนะพี่น้องนะ ไป เดี๋ยวเราไปเทกันครับ เราก็กลับมาถึงบ่อแล้วครับผม ตามตูดน้องมะนาวครับ เดี๋ยวพาไปดูสระที่เปิดน้ำออกเมื่อวาน แห้งซีแงะเลย เปิดน้ำออกแล้วครับ แห้งหมดเลยเห็นไหม แห้ง พาเพื่อนๆ อยู่แบบ VIP เลย อยู่ในห้องเย็น อยู่ในห้องแอร์ ห้องเย็น ดูงานเขาครับ ดูเอา เนี่ยเหลือแต่สระลูกเนี่ย สระลูกนี้เราก็จะตักเทข้างๆ นะ เราจะตักขี้ตมเนี่ยขึ้นมาเททำคูมันนะครับ และตรงนั้นอาจารย์ก๊อฟก็ตัดขอบมา ตัดขอบมาถึงนี่ ก็เท่ากับฝั่งสโลปฝั่งนู้น อาจารย์ออสก็เริ่มสโลปแล้วเห็นไหม นู่น อาจารย์ออสเริ่มสโลปแล้ว สโลปมาปุ๊บก็เหลือแต่ตรงนี้ เหลือแต่สระเล็กเนี่ย สระเล็กนี่น่าจะไม่นานเท่าไหร่ครับ อีกประมาณไม่เกิน 10 วันมั้ง ประมาณนี้แหละ น่าจะไม่เสร็จก็ใกล้เคียงครับ กันออกว่า มา ไปดูกันต่อครับผม อัปเดตหน้างานครับ อัปเดตกันแบบสดๆ ร้อนๆ เลย ร้อนไม่ร้อนก็ดูแดดเอา ร้อนไม่ร้อนดูที่แดดครับผม อาจารย์ก๊อฟตัก ทำไมตักนี่ก่อน จะตักทำขอบแล้วมั้ง ตักให้มันสโลปไปเลย แล้วก็ค่อยมาดึงสโลปอีกทีนึง จารย์ออดสโลปแล้วนะ น่าจะแต่งไปเลยครับ เหลือแต่แต่งคูข้างบน เอ๊ะ แต่ผมว่าน่าจะเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะ ใช่ไหม ผมว่าอย่าเพิ่งสโลปแบบอาจารย์ออดอะ ปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละก่อน เรามาทำส่วนที่มันยังไม่ได้ทำมาก่อนดีกว่านะผมว่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันต้องเหลืออีกหลายวันอะ กว่ามันจะเสร็จอะ กว่าจะฝั่งนี้กว่ามันจะเสร็จ แล้วสโลป ถ้าเราสโลปไว้เงี้ย เราไม่รู้หรอกวันดีคืนดีฝนมันจะตกอะ เนาะ ถ้าฝนตกมานี่ผมว่าที่เราสโลปไว้มันจะขี้เหร่ครับ เพราะว่าน้ำมันจะเซาะตามรอยฟันแมคโครอะ แล้วมันจะไม่สวย แล้วเราก็จะต้องมาทำใหม่นะผมว่า ผมว่านี่ให้อาจารย์ออดมาทำนี่มากกว่านะ หรือมันจะผิด <laughs> อันนี้ความคิดผมนะ เนี่ย มาทำฝั่งนี้ก่อนนี่ เพราะว่าฝั่งนั้นสโลปไปแล้ว เหลือแค่สเบสมันอะ เหลือแค่ลูบครับ เห็นไหม เดี๋ยวอาจารย์ออดแค่ไปลูบให้มันเนียนเฉย ไปลูบให้มันเนียน ฝนตกมาขี้เหร่คือเก่า ได้ลูบใหม่อีกคือเก่า ไม่เสร็จหรอก เชื่อผม เดี๋ยวต้องมาลูบใหม่ เฮ้ย ไป ทำให้แค่เป็นรูปเป็นร่างไว้ก่อน กะว่าใกล้จะเสร็จเนี่ย แล้วค่อยเดินลูบอีกทีหนึ่ง หรือไม่ก็ขึ้นไปทำคูข้างบนก่อนก็ได้ ส่วนตัวสโลปนี่ค่อยมาลูบทีหลัง ผมว่ามันจะ หรือมันไม่เข้าท่า อันนี้เป็นแค่ความคิดของผมนะ ผมคิดไปมั่วๆ นั่นแหละ ผมกลัวว่าฝนตกมามันจะขี้เหร่นะ กลัวจะต้องเดินสโลปอีกอะ ถ้าเอาเวลาที่เราสโลปตอนเนี้ยเรามาทำทางนี้จะดีกว่านะผมว่า อาจจะผิดต้องขออภัยครับ เราไม่มีประสบการณ์ ผมแค่ออกความคิดเห็นสนอกว่า โอ้ ร้อนมากเลย โอเคครับ ยังไงก็รอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกัน รอติดตามคลิปหน้าแล้วกันว่าจะอัปเดตกันไปต่อยังไง เดี๋ยวต้องรอดูเนาะ ตอนนี้ก็วิ่งดินก่อนครับ รอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ